กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 220 เรื่องการทบทวนแก้ไขหลักเกณฑ์และวิธีการ เลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ของรองศาสตราจารย์สุรวาททองบุ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูล ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะคือ นางสาวนิตยา โลกาแก้ว นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษสำนักงาน คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เชิญท่านรองศาสตราจารย์สุรวาททองบุถาม และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเตรียมตอบขอให้คำนวณเนื้อหากับเวลาด้วยนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสุรวาททองบุครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันที่ปีกระทู้ที่2นะครับเรื่องขอให้ทบทวนแก้ไขหลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เดิมนั้นซึ่งได้ ยื่นไว้ก่อนที่จะมี มติของกคศในการปรับเปลี่ยน หลักเกณฑ์นะครับเตรียมที่จะออกหลักเกณฑ์ใหม่นะครับหรือที่เรียกว่า ว3หรือว PA ครับท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของวิทยาฐานะนั้นมี กำหนดไว้นะครับตลอดมาซึ่งเดิมก่อนนั้นเรียกว่าผลงานวิชาการของครูและต่อมาก็เรียกว่าเป็นวิทยาฐานะของครูนะครับระบบนี้มีไว้เพื่อเป็นการจูงใจและก็ เป็นกุศโลบายให้ครูได้ใช้ความพยายามในการที่จะวิเคราะห์คุณภาพการเรียนการสอนของผู้เรียนวิเคราะห์สภาพการจัดการเรียนการสอนเพื่อหวังว่าจะให้การเรียนการสอนนั้นส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนนะครับเมื่อครูได้ทำงานจนเกิดความสำเร็จกับก้าวหน้าก็คือได้รับการยกย่องเชิดชูในวิทยาฐานะแล้วก็มีค่าตอบแทนตามสมควรนะครับแต่มาถึงวันนี้นะครับ มีข้อสังเกตหลายๆเรื่องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างจะบ่อยนะครับว17นะครับก็มีการประกาศใช้ตั้งแต่ปี52เรื่อยมานะครับก็มีว21ปี60อยู่ก็ปี60เพิ่งได้ 2-3 ปีนี้ก็มีว3หรือว PA ที่กำลังจะเป็นหลักเกณฑ์วิธีการใหม่ วันนี้นะครับก็มีหลายประเด็นนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์และให้ระบบนี้เป็นระบบที่ไปส่งเสริมและไปกระตุ้นไปจูงใจนะครับให้กับครูที่มีความวิริยะอุตสาหะพัฒนาตัวเองพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนนะครับ มีปัญหาเรื่องเดิมๆอยู่นะครับคือกลุ่มที่ขอรับการประเมินด้วยว13ตรงนี้นะครับก็มีการร้องเรียนมาที่กรรมาธิการบ่อยครั้งแล้วก็มาพูดจากันหลายเรื่องนะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้ได้ทราบว่า มีมติให้ไปทบทวนอะไรต่างๆซึ่งเป็นการยุ่งยากซึ่งเดิมทีนั้นเขาควรที่จะได้รับ การ อนุมัติให้เป็นคศ4นะครับซึ่งเขา บอกว่า ทำทุกอย่างเหมือนกับเพื่อนที่ได้รับการอนุมัติไปแล้วนะครับแต่ภายหลังเนี่ยกลุ่มหลังๆที่มาประเมินทีหลังนี้ก็ ไม่ผ่านเหมือนกับเพื่อนที่ผ่านไปแล้วอันนี้ก็ฝากด้วยครับแล้วมีเรื่องเดิมอีกอันนึงคือเรื่องกลุ่ม38ครวงเล็บ2จะทำอย่างไรนะครับไม่ให้เหลื่อมล้ำและลักลั่นมีตำแหน่งใดบ้างที่จะเป็นวิทยาฐานะได้ ครับผมขออนุญาตท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่า เรื่องของสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และวิธีการไปสู่วิธีเข้าใจเจตนาดีนะครับว่า ทางกกสท่านรัฐมนตรีว่าการเป็นประธานเนี่ยมีเจตนาดีที่อยากจะให้ครูได้มีเวลาทุ่มเทกับการเรียนการสอนนะครับให้มากที่สุดลดภาระงานอื่นๆลงแต่ว่าก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่าน ครับแต่อย่างไรก็ตามวเก่านะครับว17เนี่ยวันนี้มีหลายคนที่ ได้รับอนุโลมให้ใช้ว17แต่ว่าเขาจะครบ4ปีอยู่ไวๆนี้อยู่กลางๆระหว่างที่ว PA ยังไม่ประกาศใช้ นะครับแต่ก็เขาไม่สามารถส่ง PA ได้แต่ต้องไปรอ5ปีของว17แต่ปรากฏว่าพอจะครบ5ปีปรากฏว่า ห้ามไม่ให้ส่งว17เพราะเหตุว่าหมดอายุตามข้อกำหนดว่าจะต้องขอว17ภายใน30 กันยา 2565 ซึ่งเขาขาด5ปีอยู่ที่สุดก็เลยไปใหม่ก็ไม่ได้เอาอันหลังก็ไม่ได้ นะครับ ส่วนว21นะครับท่านประธานครับ ปัญหาของว17นั้นเป็นเรื่องของวิธีการประเมินทำให้ครูไปทำเอกสารในทั้งหลายก็มาปรับเป็นว21แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ทบทวนในตอนนั้นนะครับที่ยื่นกระทู้ถามก็คือเรื่องระยะเวลา5ปีซึ่งมันนานเกินไปนะครับเดิมทีของเรานี่นะครับของข้าราชการครูกับมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความเทียบเคียงกันนะครับการที่มหาลัยจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์กับคศ3นี่ก็จะเท่ากันขยับไปขยับไปก็เท่ากันจากการจบป.ตรีหรือป.โทนี่จะเท่ากันเลย นะครับพอมาว21นี่เป็น555ซึ่งมีหลายคนที่เสียประโยชน์ตรงนี้นะครับเรื่องของว21นะครับ รวมทั้งตอนนี้ได้ทราบว่ามีปัญหาในเรื่องของการเก็บชั่วโมงสอนเนื่องจากว่าทางกระทรวงเนี่ยไม่มีงบประมาณให้ในการอบรม ชั่วโมงอบรมนะครับพัฒนาตัวเองรวมทั้งสถานการณ์โควิดด้วยอันนี้จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ท่านประธานครับสำหรับวใหม่นั้น นะครับก็มีการกำหนด ระยะเวลาอะไรต่างๆซึ่งถือว่ามีแนวโน้มดีขึ้นคือจาก555นะครูผู้ช่วย2ปีแล้วก็ระบบเดิมนั้น2ปีแล้วก็555มาเป็น2ปีแล้วก็444แล้วก็มีการให้สิทธิ์ในการลดระยะเวลาด้วยเงื่อนไขด้วยกรณี4กรณีแต่มีเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นประเด็นที่อยากจะกราบเรียนให้พิจารณาทบทวนคือเรื่อง ผู้รับการประเมินที่จะเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยจะต้องมีผลงานดีเด่น ติดต่อกัน4รอบครับท่านประธาน ท่านประธานเคยเป็นครูเป็นผู้บริหารมา การที่คนจะได้ดีเด่นเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนหรือเป็นกลุ่มดีเด่นกลุ่มสูงของโรงเรียนเนี่ยติดต่อกัน4รอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะให้พิจารณาตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันด้วยฉันมิตรนะครับ อันนี้คือวPA ก็ยังมีประเด็นบางเรื่องนะครับเรื่องอาจจะ ท่านอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็สำคัญนะครับคือเรื่องที่ให้ส่งคลิปและแผนการสอน1ชั่วโมงเนี่ยในทางวิชาการเรา ก็กังวลนะครับว่า1ชั่วโมงนั้นจะได้อะไรท่านจะเห็นการสอนแบบบรรยายไหมถ้าดูการสอนของครูแต่จริงๆแล้วการสอนของครูตลอดเทอมตลอดปีเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับและท่านยังห้ามว่าไม่ให้ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งนี่ ถ้าจะเห็นอะไรเห็นสีหน้าแววตาเห็นน้ำมูกน้ำตาของเด็กนี่มุมกล้องก็ต้องหลายมุมก็ต้องมีการต่อมีการเติมกล้องนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ถือว่า กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยกกสนี่ก็ได้ใช้ความพยายามนะครับมีความปรารถนาดีและเจตนาดีแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากจะให้ พิจารณาก็คือในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับเมื่อ ข้าราชการครูหรือบุคลากรทั้งหลายนี่มาอยู่ใน ระเบียบกฎหมายหลักเกณฑ์ใดณเวลานั้นนะครับก็ควรให้สิทธิ์เขาได้ทำตามที่เขา รับรู้และรับสภาพและเข้ามานะครับไม่ควรบังคับว่าจะต้องไปเป็นวิธีใหม่ในขณะที่เราบอกว่าการออกกฎหมายหลักเกณฑ์อะไรทั้งหลายไม่ควรที่จะ ให้โทษนะครับควรจะให้เป็นคุณ น่าจะให้โอกาสในการเลือกว่าเขาจะใช้วอใดเพราะเป็นสิทธิที่เขาเข้ามาและก็รับสภาพตรงนั้นครับ ก็ขอฝากนะครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ให้เขาเลือกได้ไหมนะครับและที่สำคัญตอนนี้ก็ยังทราบว่ามีความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้บริหารหรือครูหรือสน.ก็ยังใช้วอได้ไม่เท่าเทียมกันนะครับก็ขออนุญาตเรียนถามในช่วงนี้ ก็อาจจะยาวแล้วก็จบเลยครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้องขอขอบคุณท่าน รองศาสตราจารย์สุรวาทอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะคุณครูนะครับตั้งกระทู้ถามที่เกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ความมั่นคงของคุณครู ผมยืนยันอย่างหนึ่งครับ ในการทำการศึกษาเนี่ย ผมมั่นใจว่าคนที่มีความ สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการศึกษาโดยเฉพาะในของประเทศไทยให้เกิดขึ้นได้เนี่ย คือคุณครูครับ ถ้าหากว่าคุณครูไม่มีความสามารถคุณครูไม่มีความตั้งใจหรือไม่มีจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ย ผมไม่คิดว่านักเรียนจะสามารถ เป็น บุคลากรของประเทศที่มีคุณภาพได้ นะครับเมื่อผมเข้ามาทำงานในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยผมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณครู ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวอะไรก็แล้วแต่นะครับว17ว21อันนั้นผมไม่สามารถไปแก้ไขได้นะครับ แต่เรื่องที่ค้างอยู่นะครับว13เนี่ย ผมทราบดีครับว่าเป็นปัญหาและวันนี้ได้มีการสั่งการให้มีการทบทวนหรือหาวิธี เยียวยาผู้ที่รับผลกระทบครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาราคาซังอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นเวลาหลายปีครับและไม่ได้รับการแก้ไข และต้องยอมรับว่าถ้าหากจะแก้ไขจริงๆเนี่ยต้องมีความ กล้าพอสมควรที่จะ ดำเนินไปทางใดทางหนึ่ง แต่ผมก็ได้ พูดคุยกับทางผู้บริหารในส่วนของกคศนะครับว่าถ้าหากเราปล่อยปัญหาให้คาราคาซังอย่างนี้ปัญหานี้ไม่มีวันจบครับแทนที่เราจะเอาเวลาไปพัฒนาเรื่องอื่นนะครับเราก็ต้องมาตอบโจทย์ในเรื่องเหล่านี้ซึ่งวันนี้ผมมั่นใจว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดโอกาสนะครับให้ผู้ที่อยากจะทบทวนนะครับแล้ว ยังไม่มีเรื่องคดีความนะครับ เราก็พร้อมจะทบทวนแล้วก็น่าจะหาทางออกให้เหมาะสมได้สำหรับผู้ที่ส่งผลงานที่ ถูกต้องนะครับ ส่วนผู้ที่ยังอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมก็พร้อมที่จะ รอกระบวนการตรงนั้นให้เสร็จเพราะไม่งั้นเราตัดสินใจอะไรไปบางอย่าง กระบวนการศาลก็จะกลับมาทำให้เราต้อง ตัดสินใจมาในอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ทำให้ไม่สามารถแก้ไขได้ให้สำหรับทุกๆท่านเหมือนกัน การที่มีว PA หรือว่าที่ท่านพูดถึงว่าเป็นว3หรือวใหม่ที่ออกมาเนี่ยครับวิทยาฐานะใหม่ของคุณครูเนี่ย ความตั้งใจคืออย่างนี้ครับ กระทรวงศึกษาธิการต้องมองว่าคุณครู นอกจากได้วิทยาฐานะ ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับ และมีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนเรื่องของเงินเดือนขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ตามวิทยาฐานะที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ต้องมีการคงไว้ซึ่งวิทยาฐานะนั่นครับ และต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ ถ้าหากว่าคุณครูไม่สามารถปรับตัวเองได้ตลอดเวลาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองตามสถานการณ์ของโลกณปัจจุบันได้เนี่ย การศึกษาไทยจะไม่มีโอกาสที่จะ ขับเคลื่อนนะครับทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับในส่วนของ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นวนี้เนี่ยก็ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับและมาผสมผสานกับในเรื่องของการเจริญเติบโตจากวอื่นและ เมื่อมีการประกาศใช้ ไม่ว่าจะเป็นว17หรือว21นะครับรวมถึงวใหม่นี้เนี่ย ทางข้าราชการครูก็ยังมีโอกาสครับที่จะเอา ผลงานจากว17หรือว21เนี่ย มาใช้1ครั้งเท่านั้นนะครับเหมือนกับเป็นโอกาสที่จะเอา ในช่วงข้อต่อเนี่ยครับ ใช้วเก่ามาเพื่อ ทำวใหม่ให้เกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าตามระบบต่างๆและระบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ผมมั่นใจครับว่าคุณครูเนี่ยเห็นอนาคตและโอกาสในการเจริญเติบโตก้าวหน้าชัดเจนกว่าเดิมและมีเวลาที่ สามารถทำให้ได้ สั้นกว่าเดิมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องไม่ทิ้ง การพัฒนาตัวเองต้องทำงานในโรงเรียนนะครับและ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่องผสมผสานไปกับการเรียนการสอน วิธีวัดวัดยังไงครับ เราสามารถวัดได้ผ่านกระบวนการเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการกำลังผลักดันให้เกิดขึ้นในกระทรวงนะครับจะได้ไม่ต้องมาทำเอกสารกันมากมายครับเราสามารถดูผลงานของครูได้แล้วถามว่าทำไมถึงต้องใช้คลิปการเรียนการสอน เพราะโลกมันเปลี่ยนไปครับวันนี้ถ้าหากว่าคุณครูไม่สามารถหาวิธีที่จะนำเสนอวิธีการเรียนการสอนของตัวเองได้เนี่ยผ่านระบบเทคโนโลยีหรือว่าใช้เครือข่ายดิจิทัลเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงหรือว่า พัฒนาเพราะโลกมันเปลี่ยนไปอย่างมากนะครับผมคิดว่า ในหลักเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยน่าจะทำให้ ความเข้าใจระหว่างครูกับ ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ย เข้ามาตกลงกันได้ว่าสิ่งที่นำเสนอควรจะเป็นอะไรนะครับผมมั่นใจว่าเราคงมีความยืดหยุ่นเพียงพอครับที่ สร้างโอกาสให้กับ คุณครูได้นะครับ Smart Classroom ที่ในแต่โรงเรียนถ้าหากมีการรวมโรงเรียนหรือพัฒนาโรงเรียนที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่คุณครูสามารถเข้าไปผลัดกันสอนนะครับแล้วก็บันทึกการเรียนการสอนของ คุณครูนะครับเห็นบริบทของนักเรียนในห้องเรียนนั้นๆระหว่างที่ครูทำการสอนอยู่คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากอะไรสำหรับเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นใน ในแนวทางของ การ ได้วิทยาฐานะของคุณครูเนี่ย ผมมั่นใจว่า คุณครูน่าจะมี ความสบายใจมากขึ้นกับงานที่ทำ นอกเวลาสอนเนี่ย น้อยลงนะครับเอาผลงานชัดเจนของการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยมาเป็นตัววัดนะครับผ่านระบบเทคโนโลยีนะครับไม่มีความจำเป็นต้องไปทำงานเพิ่มเติมเพราะวันนี้ผมได้เห็นในข้อเท็จจริงครับผมไปดูในพื้นที่จริงช่วงวันหยุดถามว่าไปที่โรงเรียน จะเห็นโรงเรียนว่างเปล่าหรือเปล่าไม่ใช่ครับเห็นคุณครูครับคุณครูอยู่ในโรงเรียนถามว่าทำอะไรทำว21ครับแล้วทำยังไงฮะก็คือเอา ผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงเทอมที่ผ่านมาเนี่ย มารวมทำมานั่งจำว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะครับและบางทีก็มีการ ใช้เอกสารที่ถ้าเป็นคนตรวจก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ นะครับเราต้องลดเรื่องเหล่านั้นครับทำให้คุณครูมีความคล่องตัวมากขึ้นเอาผลการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับมาเป็นตัววัดผ่านระบบเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่ว่า แค่เขียนรายงานอย่างเดียวนะครับประเทศอื่นๆในการขับเคลื่อน ความก้าวหน้าของคุณครูเนี่ย ผมมีประสบการณ์อยู่พอสมควรก็ไม่เห็นครับว่าคุณครูต้องทำเอกสารขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับนะครับ สูง แล้วแต่นะครับบางท่านก็ทำไว้เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแต่สุดท้ายมันไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงของความเป็นครูหรือความสามารถในการสอนจริงๆนะ ก็ยืนยันครับว่าตัววิทยาฐานะของคุณครูความก้าวหน้าของคุณครูจะได้รับการดูแลนะครับและ สามารถมีความมั่นใจว่าถ้าหากเดินสาย เป็นคุณครูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงจุดสูงสุด ไม่ได้แตกต่างจากการที่มาเดินสายบริหาร ที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณครูมอง ไปอีกทางหนึ่งถ้าเดินไปสายบริหารโอกาสเจริญก้าวหน้า มีมากขึ้น มีมากกว่า นะครับเร็วกว่า มีโอกาสในการเจริญเติบโตมากกว่าคุณครูก็เลือกไปสายบริหารซึ่งพอไปสายบริหารเนี่ยถ้าหากไม่มีความพร้อมจริงๆเนี่ยคุณครูเป็นผู้บริหารลำบากนะครับเพราะการบริหารจัดการสถานศึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่าเคยเป็นครูแล้วสามารถบริหารได้นะครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งวันนี้ก็มีอีก สถานะของผู้บริหารสถานศึกษาที่ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานบูรณาการทั้งระบบครับเพื่อทำให้คุณภาพของการศึกษาเนี่ยเกิดขึ้นในสถานศึกษาและในขณะเดียวกันเนี่ยให้ขวัญและกำลังใจกับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา แต่ถ้าหากว่า มีท่านใดที่ปรับตัวไม่ได้ไม่มีความพร้อมไม่สนใจในการพัฒนาตัวเอง อันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่า โอกาสในการเจริญเติบโตก้าวหน้าก็จะยากขึ้นครับขอบคุณครับ
ท่าน เหลือเวลาอีก
ครับผม
1 นาที 48 นาที
ได้ครับ
เชิญท่านมีอะไรยังข้องใจเชิญครับ
ครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับผมสุรวาททองบุครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ เรื่องว.13 นี่ ก็เข้าใจนะครับว่ามีมติ ขึ้นมาซึ่งครูเห็นว่าเป็นการสร้างความยุ่งยากนะครับซึ่งแตกต่างจากคนเก่าแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เกษียณไปแล้วคนที่ย้ายตำแหน่งไปแล้วคนที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำดำเนินการเพื่อที่บอกว่าเยียวยานั้นนะซึ่งไม่เป็นธรรมกับเขาครับ ส่วนวเก่าให้ใช้ได้หนึ่งครั้งนั้น ก็ จริงแต่ว่าเมื่อจะทำแล้วเวลามันหมดก่อนตรงนี้อยากจะอย่างไรก็ตามอยากให้ไปพิจารณาทบทวนนะครับว่าจะต้องไม่ให้เขาเสียสิทธิ์นะครับเวลา ควรจะหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งครั้งไม่ใช่หนึ่งครั้งแล้วก็ภายในวันที่เท่านั้นซึ่งเขา กลายเป็นว่ายัง ระยะงานยังไม่ถึงแต่จะเข้าใหม่ก็ไม่ได้จะเข้าเก่าก็ไม่ได้ นะครับแล้วประเด็นที่ผมยังเรียน ถามและยังไม่ได้คำตอบคือการดีเด่นจากความดีความชอบ4รอบติดต่อกันถึงจะได้ลดระยะเวลานี้ก็ฝากท่านไป ทบทวนด้วยครับเรื่องของตำแหน่งต่างๆต้องเท่าเทียมกันนั้น ทราบว่ามีความพยายามแต่ว่าวิธีการหรือวต่างๆนี้ยังไม่ดำเนินการก็ขอได้โปรด ได้เร่งรีบที่จะดำเนิน การด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ คิดว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้อยากให้ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งในการใช้วต่างๆนะครับว่า ไม่ควรบังคับย้อนหลังที่เป็นโทษแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากหลักเกณฑ์และวิธีการเหล่านั้นครับก็ขอ ให้ ทุกอย่างมัน ได้แก้ปัญหานะครับอันที่จะส่งเสริมให้ครูได้มีขวัญกำลังใจและก็พัฒนางานในหน้าที่ของตัวเองปรากฏคุณภาพต่อผู้เรียนที่พวกเราหวังร่วมกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาครับในส่วนของว13นะครับที่ ต้องมีการพิจารณาทบทวนเนี่ย ผมได้ดูทางออกอื่นครับ หาแนวทางเพื่อจะให้ทุกท่านได้รับการพิจารณาแต่ทำไม่ได้ครับตามกฎหมายนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นทางออกที่ ผมสามารถบริหารจัดการได้ในกระทรวงศึกษาธิการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนในเรื่องของว17และ21ที่ท่านพูดถึง1ครั้งโดยที่ไม่กำหนดระยะเวลาเดี๋ยวผมไปดูในความเหมาะสมแต่ผมคิดว่าถ้าหากอยู่ในระหว่างทำวใดวหนึ่งอยู่เนี่ยเวลาไม่ได้มาเป็นตัวกำหนดครับแต่เดี๋ยวผมยืนยันให้ท่านทราบอีกทีนะครับ เรื่อง ข้อกังวลของท่านในเรื่องของผลงานดีเด่น4รอบเดี๋ยวผมจะไปหาแนวทางเพื่อให้มีความชัดเจนตรงนี้นะครับเพื่อ จะได้ให้คำตอบกับพี่น้องครูว่า อันนี้เป็น subjective หรือเป็นความเห็นส่วนตัวหรือเปล่า ตัดสินกันยังไงผลงานดีเด่นเพราะทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมพยายามจะหาตัวชี้วัดหรือสามารถวัดได้ครับโดยที่ไม่มีการลำเอียงและเปิดโอกาสให้ทุกคนครับขอบคุณครับ
ท่านสมาชิกครับก็ถือว่า จบการ ถามตอบกระทู้แยกเฉพาะที่220เรื่อง การทบทวนแก้ไขหลักเกณฑ์และวิธีการ เลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการและครูและบุคลากรทางการศึกษาของท่านรองศาสตราจารย์ สุรวาททองบุนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่าน ณัฐพลทีปสุวรรณนะครับที่กรุณาให้เกียรติห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะของพวกเราขอบคุณมากครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 1.3.3 นะครับกระทู้ถามแยกเฉพาะ ที่222เรื่อง แนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากทางหลวงพิเศษหมายเลข 9ถนนสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษกด้านทิศใต้เส้นทางบางขุนเทียนบางนานะครับ ของท่านสสณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือแจ้งว่า ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นผู้ตอบกระทู้ถามเรื่องนี้แทนนั้นแต่เนื่องจากในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมมีภารกิจสำคัญ ไม่สามารถมาตอบกระทู้ถามได้จึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามออกไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 1.3.6 กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 225 เรื่องการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองยะลาตามแผนงาน ของท่านสสอาดิรันอาลีอิสฮะนะครับถามท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือแจ้งว่า ตามที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนั้น ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนแต่เนื่องจากในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมมีภารกิจสำคัญ ไม่สามารถมาตอบกระทู้ถามได้จึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามออกไปก่อนนะครับ ก็ถือว่า วันนี้สำหรับวันนี้นะครับจบการพิจารณากระทู้ถามแยกเฉพาะผมขอปิดการประชุมนะครับขอบคุณครับ